เอ่อศาลายานะครับข้าวสาร ไปที่ศาลายาแล้วก็อาหารสุนัขก็ไปให้ที่นครปฐม เดี๋ยวต้องซื้อเพิ่มไปอีกครับ ตอนนี้น้องเปลี่ยนนายก็มารอแล้วดูบรรยากาศนะครับนี่บรรยากาศของ เอ่อ บ้านเด่นนะครับนี่ครับ เขาเรียกว่าเด่นสมชื่อนะครับ นี่เนี่ยไม้ ไม้สักนะครับมาได้เลยนะครับนี่ สวยงามมากนะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นเหมือนกับว่า ส่วนตัวนะครับอันนี้ห้องส่วนตัว ก็คือใครมาจัดเลี้ยงแต่วันนี้เขามาเปิดให้ผมนะครับเพราะว่าวันนี้แขกเยอะมากนะครับแขกเยอะมาก ก็เลยมาเปิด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 ให้ผม นะครับมาเปิดห้องห้องเขาเรียกว่า ห้องเลี้ยงรับรองนะครับนี่อีกหลังนะเนี่ยนั่นอีกหลังหนึ่งครับนี่อีกหลังหนึ่ง ครับบรรยากาศสวยงามมาก บรรยากาศดีนะครับดูดูข้างล่างนะฮะนี่บรรยากาศ นะครับผมผมเคยมาถ่ายละครเรื่องต้นเหนือเมฆมาแล้วนะฮะ อืม มาเหยียบตรงนี้มาหน่อยเดี๋ยวมันลุกเหยียบเหยียบเลยอืม นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศข้างล่างนะครับที่จอดรถ สวยครับบ้านไทยนะครับบ้านไทยๆ เนี่ยฮะดูวันนี้วันแม่นะครับ คือทุกที่นะที่มีโต๊ะนั่งเนี่ยก็จะเต็มหมดนะครับ ด้านนั้นก็เป็นคลองยาวไปประมาณสัก เอ่อเกือบ ห้าร้อยเมตรนะครับที่ผมมาถ่าย สวยมากบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ถ้าเย็นหน้าหนาวนี่โอ้โหแบบ สวยจริงครับเนี่ยเด่นเด่นสมชื่อร้านนี้นะ นี่คือ นี่คือบรรยากาศนะฮะเนี่ย อ่าผมไม่ดูอีกหลังหนึ่ง เนี่ยถ้าใครไม่มีที่นั่งก็จะมาถ่ายเช็คอินเนี่ยข้างบนนี่ มาถ่ายเช็คอินนะครับนี่ นี่ก็จะเป็นนอกชานด้านนี้นะครับด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นท้องนาท้องทุ่งนะครับบรรยากาศ อืม ฉากนี้ถ้าใครดูเรื่อง ปล้นเหนือเมฆก็จะรู้ว่าเป็นฉากที่มอเตอร์ไซค์ขับไล่กัน นะครับเนี่ยขับไล่กันทั้งบนแล้วก็ปาระเบิดกันนะฮะ ด้านใน อ่าอันนี้ก็คือ อันนี้กำลังรอเขาจัดจัดห้องอยู่นะครับแล้วก็ เราสั่งอาหารไปละ เนี่ยนี่คือข้างล่างบรรยากาศนะครับจะมีจุดเช็คอินอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับเรือนไทยผู้ใหญ่เด่นนะครับเนี่ยอยู่ข้างล่างก็จะมี แขกเรือมานะครับมีชิงช้าให้นั่ง เนี่ยนะครับชิงช้า มีชิงช้าให้ไกวไปไกวมานะครับวันนี้เหมาะมากนะครับที่พาคุณแม่และครอบครัว มารับประทานอาหารกันนะครับวันนี้ก็ขอ แสดงความยินดีกับคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นนะครับประจำปีนี้และหลายท่าน นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ลูกดีเด่นหลายๆ หลายท่านนะครับที่ได้รับกันก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับมีความสุข สุขภาพ ดี มีแต่เรื่องดีๆนะครับแล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ของแม่ๆทุกท่านเลยครับที่สำคัญคือ ขอให้อายุยืนยาว นะอายุยืนยาว นี่ นี่ไง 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 อ่ะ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  โอ้ พอมานี้แล้วลูกอ่ะ นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไงพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่โอ้ นี่ไอ้แกะปล่อยเชือกมันหย่อนเลยเออมันจะนอนดึงมันไว้ทำไม นี่คือบรรยากาศนะครับอยู่จะเอ่ออะไรคลองนะ
คลองสิบเอ็ดครับ
คลองสิบเอ็ดนะครับบ้านผู้ใหญ่เด่นนะครับ นะครับเรือนผู้ใหญ่เด่นนะครับคลองสิบเอ็ด มาได้เลย อันนี้ก็แขกหนึ่งหนึ่งท่านนะครับรับเชิญ เปลี่ยนนาย มีใครบอกชื่อโยอะไรนะโยกังนะเรียกเขาไปร้อยรอบเขาก็ไม่หันโยกัง โยกังไม่มีครับไม่มีกระดิก ไม่มีหันไม่มีอะไรเลยหง่ะหง่ะเปลี่ยนนายลูก ตูดหมูตูดหมูนี่ ไหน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 อันไหนลูกไหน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 หิวข้าวใช่ไหมลูก แต่พ่อสั่งนี่ให้ไก่ทอด ใช่
มันจะให้ไปสองชั้น
เฉพาะที่ละกี่ร้อยไร่แล้วที่ อืม โอ้ทะลุออกไปนู่น หลับแล้วลูก
แง่ว
ฮะ
อากาศดีว่ะอากาศดี
ปุ้ยจ๋า ปุ้ยพรุ่งนี้ปุ้ยน่ะต้องไปเข้าไปขึ้นรถที่บ้านม้านะ
เปิดได้ไหมครับเดี๋ยวพี่เปิดให้อ่ะเดี๋ยว
วันนี้ต้อง พอดีน้องหนึ่งนะน้องหนึ่งปทุม ก็พาคุณแม่มาทานด้วยก็เลยบอกเอองั้นมานั่งทานรวมกันเลย นะครับน้องคุณแม่น้องหนึ่งปทุมนะครับก็จะมาทานด้วย อืมไปไหนลูกจะไปไหนลูก อ่ะตูดจะไปไหนเนี่ย อาใหญ่เนี่ยอาใหญ่เนี่ย
หนึ่ง
ประจำที่เลย
น้องแดงถามเครื่องดื่มอะไร
เครื่องดื่มหมอก็ โค้กโค้กน้ำเปล่าอ่ะ
น้ำน้ำแล้วก็โค้กมา เดี๋ยวไปสั่งที่โต๊ะก็ได้ นี่นะครับคุณแม่น้องหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่คนนี้ คนนี้พี่สาวนี่นี่คุณแม่น้องหนึ่งนี่คุณแม่นี่คุณแม่แม่คุณแม่ยังสาวอยู่เลย เออคุณแม่
เจ็ดสิบเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบแล้วเหรอ โอ้ยผมยังคิดประมาณสักห้าสิบ
เจ็ดสิบสอง
หกสิบสองหกสิบสาม
เฮ้ย
โอ้นี่นี่คุณแม่กับคุณลูกนี่
เกินเลยเดี๋ยวจะเหลือห้าสิบ
นี่น้องหนึ่ง พอถ้ามาแถวนี้ต้องหนึ่งปทุมเลยครับนี่
นั่งฟังนั่งฟังคนนั้นคุยกัน
ไปลูกเดี๋ยวเราเข้าไปทานกัน ก็สวัสดีนะครับท่านแม่แม่ทุกๆท่านนะครับ เขาบอกคุณแม่ยังสวยอยู่เลย
อ๋อ
ห้ามไปกินของทอดเขาบอก
ครับ
ไม่ทันแล้วครับ ล่อโรตีไก่ กล้วยทอด
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทำอะไรกินแล้วพี่ไม่กิน
ของทอดห้ามหมดเลยแปะเขาบอก
หนึ่งก่อน
ของทอด
เนี่ยไปถึงไปถึงถิ่นเลยนะวันนี้ผู้ใหญ่ นี่ลูกพี่ผมผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ที่เราเขตอยู่ที่เขตที่เราไปให้อาหารหมา
อ๋อสวัสดีครับ
ลำลูกกา
วันนี้ไปลุยมาแล้ว
เป็นผู้ใหญ่บ้าน ดังนี่วงการพระครับวงการพระ
ไม่ได้นี่เลยนะไอ้นี่มาปั่นเลยไม่ได้ไปไหนเลย
ของทอดห้ามแปะเขาบอก ทั้งกฐินทั้งพระป่าห้าม
อ๋อ
ไม่ยาย
แม่ยายแม่เราตัดเสียไปแล้วอยู่อยู่เหรอไม่
เมื่อเช้าไปมาแล้ว
อ๋อครับแม่ยาย
ไม่ยายรอบเย็นฮะ
รักรักเมีย รักเมีย
รอบเย็นไม่ยาย ลุงบินลุงบินหล่อป่ะ
หล่อไหมครับ
ลุงบินหล่อไหมเนี่ยหล่อไหม หล่อ
หล่อ
เห็นแล้วยังคนนี้ใช่คนนี้
เหมาะเลยคนโน้นลุงวิน
ไหนคนไหนหล่อที
ใช่ไหม คนนี้มาลง
เอาเร็วหลบเลยเร็วเขาทุ่งแล้ว
เอ้า เชิญครับ
เอาเลยครับ ใครแบกหนักที่สุดในรถ
หมาเยอะบ้านคุณประตูน่ะ
แล้วก็เหลือร้อยกว่าตัวเขาบอกเขาไปสุพรรณหมดแล้ว เหลือร้อยกว่าตัว
เห็นแล้วนะน้องเปลี่ยนนายเขาโอเคนะ
ไปอีกที่ เขาบอกไปสุพรรณมีพันกว่าตัว
เปลี่ยนนาย
แต่ก่อนที่วัดเลย
น่าขยำมากน่าขยำมากน่าขยำมาก
ตอนนี้ไอ้ของสิบสองอ่ะที่ของ นครรังสิตอ่ะ
อ๋อของสิบสองหนองเสือ
ตูดหมาตูดหมา
มีที่หนึ่งนะแต่เราไม่ไปเพราะไอ้ตรงนั้นมันเป็นของ
เขามีมีงบอยู่
มีงบของเทศบาลนครรังสิตเขาจับจากที่รังสิตมาไว้หนองเสือ
อ๋อ
นั่นน่ะเวลาไปเจอหมาที่ว่าชอบเป็นคนนี่เอาจะเอามานี่ฝาก
แล้วก็ที่ตลกอะไรที่ลูกพี่บอกอ่ะอยู่คลองสิบสี่หนองเสืออันนั้นเขาบอกมีไม่เยอะหรอก
ยอดตลอดอะ
น้อยเขาบอกมีน้อยมีมีเจ็ดตัว
ครับน้อย ใช่ น้อย
กี่ตัวนะ
โอ้น้อยเจ็ดตัว น้อยกว่าหมาวัดที่บ้าน ไอ้ยะนี่หลาน
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
หลานเลยลูกก็ได้
เออจริงดิ
ไอ้เนี่ย
เออ
โอ้ยผมว่าผมมีเล็กอะผู้ใหญ่เล็กกว่าผมอีก
ใหญ่คนโตยี่สิบ
เดี๋ยวเมียเมียคนไหนเนี่ย
นี่แหละปัจจุบันเนี่ยมาโถ
โอ้โหนี่แม่
นี่หลงมา
ผมว่าผมมีเล็กอะ
พี่มันยี่สิบอะ
ผู้ใหญ่เล็กกว่าผมอีก
อันนี้ขวบสิบเดือน
ที่ยี่สิบเหรอ
พี่ยี่สิบเข้ามหาลัยไปแล้ว คนที่สองสิบหก ที่คนละสามสามพอแล้วพอแล้วหมดไปแล้วที่อื่นอีกหกจบ
อ่ะโอเคผมขออนุญาต พาน้องเปลี่ยนนายไปรับประทานอาหารก่อนนะครับ
ผมเลยเข้าลูกว่าลูก
เดี๋ยว
แนวหน้าเก็บดีหน้าขายอยู่
จะไลฟ์ให้ ให้ดูให้ชมอีกนะ
ไม่ไม่เอามา
นะ เปลี่ยนนายนะลูก
ลงยาไม่เยอะนะ
ไหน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 
ของไม่เยอะ
ไอ้ไหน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  ไอ้ไหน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 เนี่ยไอ้ไหนเนี่ยไอ้ใหญ่เนี่ยยุบหยอ
ว่านี่ไม่อ้อมมา เกจิ
ไอ้ใหญ่ยุกไอ้ใหญ่ยุกอืม
ขั้วขั้วอะไรกันมาตอนนั้น นี่ไปช่วยเขาอยู่
ห้าสิบนะ
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่
ไอ้แม็กไอ้แม็กก็ได้โทรหาผม
เออเคิ
แม็กได้
ขายแพงไหม
ม เคิ
แล้วแต่
มยิ้มนอนฟันขาวแหงเลย
ช่วงแรก เล่นมาแรกๆได้เบอร์ตองสามตองหนึ่ง
เคิมอือหือดู
เบอร์ทองมั่งเลย
พันคงกระพัน
แหง
ก็ทำบุญกับพันหนึ่ง
ฟันขาวแหงเลยลูก
แล้วล่าสุดเนี่ยมันมัน
ไอ้ไงไอ้ไง
ไม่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 ลงยานะ
ฮะ
เออไม่ลงยานะพันห้า
ไง ไอ้ไง
แต่ลงยาก็อยู่ตอนแรกๆช่วงแรกๆก็เช่าอยู่สองพันสองพันห้าดีกล่อง เดี๋ยวนี้ก็เหลือสองพัน
ไม่จูดเลย
ผมบอกเลยใครไอ้กงไอ้เก่งผมบอกว่าจะดู
ป่ะโอเคนะหายคิดถึงน้องเปลี่ยนนายแล้วนะ เดี๋ยวเราก็
เจ้าแพงก็ไม่ได้
พาน้องไปทานข้าวก่อนน่าจะหิวแล้ว
เงินผมเอามาเลยผม
โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับแม่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีเดี๋ยวเจอกันอีกที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดให้ให้ดูเดี๋ยวดูคืนนี้ก็ได้คืนนี้เพราะไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายคืนแล้ว
สองร้อยมีกรอบให้พัน
นะคิดถึงทุกคนนะครับขอบคุณนะครับวันนี้กลุ่มของแฟนคลับของน้องเปลี่ยนนาย พากันไปที่บ้านสุขสุดท้ายนะครับ ไปเลี้ยงอาหารไปทำความสนุกสนานให้กับ ผู้ที่อยู่ในบ้านสุขสุดท้าย แล้วก็ไปมอบสตางค์มอบเงิน ให้กับเจ้าหน้าที่เอาก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงกันขอบคุณมากจริงๆขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้ก็เลยแถวนั้นตรงนั้นนะฮะ ก็เป็นแม่ๆของหลายๆคนนะครับที่อยู่ในบ้านสุขสุดท้าย ก็ถือว่าได้ไปไหว้คนแก่คนเฒ่าวันนี้ขอโทษจริงๆเราจะเข้าไปแต่ ไม่เสร็จภารกิจนะครับกว่าจะเสร็จเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังเหลืออีกหนึ่งแต่ มาทานข้าวก่อนนะครับมาทานข้าวก่อน
ไม่ขาย
ขอบคุณมากๆนำโดยคุณอะไรนะคุณนุชเหรอ คุณนุชใช่ไหม
ครับ
น้องนุชแล้วก็หนึ่งเทียนทะเลแล้วก็หลายๆคนนะประมาณสามสิบกว่าคนสามสิบสี่สิบคน
ที่มาจากอุบลกับศรีเกษเนี่ย
อ่าแล้วก็มาจากอุบลศรีสะเกษโหนั่งเครื่องมาจากอุบลเลยนะครับ ด้วยความตั้งใจจริงนะครับเปลี่ยนนาย เปลี่ยน เปลี่ยนนาย หลับมาขอบคุณแม่นุชก่อนเร็ว ขอบคุณด้วยหลายคนด้วยมามาไปข้างในลุกไปมา อืมแดน ไป เข้าไป มา เราลงเข้าไป โอ้ยทำไมโต๊ะยาวจังเรากี่คนนะ
ครบแล้วตอนเนี้ยไปเลือกเอาจะนั่งนี่หรือนั่งนี่
เนี่ยโต๊ะดูนะ
งั้นก็หนึ่งประทุมนั่ง
ดูในบ้านนะครับนี่บรรยากาศนี่บรรยากาศบนห้อง ห้องพิเศษนะครับห้องนี้เราก็มาถ่ายละครแล้วเหมือนกัน นี่นะครับห้อง ห้องสวยหรูงามครับ ใครมาได้นะครับ บ้านผู้ใหญ่เด่นนะบอกว่า คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แนะนำมานะครับ จะได้ลดอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็จะเปิดห้องแบบสวยๆอย่างนี้ให้นั่งด้วย นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์ต่อเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะ ทานข้าวด้วยกันครับอ่ะให้ดูอีกที นี่ก็อยู่นี่
ตกใจนึกว่าบ้านเดียว